กลับมาพบกับ ตันมิตซูสายย่อค่ะ ติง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 ตะลิงดิงดิงตะลิงดิงดิงตะลิงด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 ิงสวัสดีค่ะ มากันแบบคึกคักคึกคักนะคะวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวรถคู่ค่ะ อะไรที่มันมาเป็นคู่นะคะ ไม่ได้มาเดี่ยวๆ ทีมงานก็จะเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาให้ดูในเรื่องของชุดแต่งออฟโรดนะคะ ทั้งเป็นช่วงยาวต้องบอกค่ะ ช่วงยาว 4 wheel off road นะคะ กับ 4 ประตูค่ะ วันนี้เรามานำเสนอในเรื่องของ 4 ประตูนะคะออฟโรดเหมือนกันนะคะ อะไรที่มันแตกต่างอะไรที่มันเหมือนกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีอะไรใหม่ ๆ มานำเสนอ กันชนหน้าเราใส่เป็นกันชนเหล็กทั้งคู่นะคะ วันนี้ให้ดูภาพรวมเนาะเดี๋ยวเราจะแยกภาพคลิประหว่างรถให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตให้ตากล้องค่ะ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ มาเห็นความสวยงามของออฟโรดรถที่เป็นออฟโรดจริงๆนะคะ กันชนต้องเป็นกันชนเหล็กแข็งๆแบบนี้เลยค่ะ ทั้งคู่หน้านะคะ กันชนบอกก่อนนะมีให้เลือกหลายแบบค่ะนะคะ ตัวนี้เราแต่งกันแบบว่าต้องบอกเลยว่าแต่งแบบสวยๆนะคะ เท่ๆดุๆดันๆ แบบนี้ให้เลยนะคะ รถเดิมๆเนี่ยแทบไม่ได้เห็นกันเลยค่ะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายในคลิปให้ฟังอีกทีนะคะ ว่าตัวไหนใส่อะไรบ้าง ช่วงยาวดูกันไปเยอะแล้วนะคะ ช่วงยาวดูกันไปเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้เนาะมาวางคู่กันจริงเดี๋ยวรีวิวตัว 4 ประตูก่อนเลยค่ะ 4 ประตูตัวนี้นะ ตัวที่เรามารีวิวตัวนี้เนี่ย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าเดิมไม่เคยเห็นเลยเนาะเพราะเราปรับเปลี่ยนทั้งหมดค่ะ ตัวเริ่มจากตัวกระโปรงหน้านะคะ ใส่ตัวไททันสปอร์ตสีแดงค่ะดำแดงตัดกันดุๆแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้า wrap ให้นะคะโน้ตเดิมเนี่ยเป็นโครเมียม wrap กระจังหน้าดำให้นะคะ พร้อมกับไฟครอบนะคะที่ ใส่คิ้วครอบให้นะคะ กันชนนี่เลย signature ของเราค่ะ Extreme ดุดุดันดันอย่างนี้เลยนะคะ อะไรมากมายก่ายกองโทรมาคุยนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยแคมเปญตัวนี้เนี่ยที่เราจะนำเสนอเนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะคะ ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ มีส่วนลดเท่าไหร่ หรือว่ามีดอกเบี้ยแบบไหนนะคะ แต่งเต็มต้องใช้เงินออกรถเท่าไหร่โทรมาคุยกันค่ะแม็กเปลี่ยนให้นะคะแม็กกระยางตัวนี้เปลี่ยนให้นะคะ signature ของเราอีกทีอย่างหนึ่งคือหูช้างเดิมเลยเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เรา wrap สติกเกอร์สีดำให้นะคะ อยากให้ดำทั้งคันค่ะนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ Ultimate ของเราเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าเลือกเฉดเลือกเปอร์เซ็นต์เองได้นะคะ กันสาดใส่ให้ด้วยค่ะ ไล่ลงมานะคะ ตัวนี้ เบามือต้องมีค่ะ กันลงกันรอยนะคะตัว signature อีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นนี้คือบันไดข้างของ Extreme นะคะเนาะบันไดข้างเดิมๆไม่เหมาะค่ะ ตัวนี้ต้องใส่แบบนี้เลยค่ะดุดันนะคะ แข็งแกร่งมาเลยนะคะ ไล่ไปค่ะด้านหลังเนาะซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลังค่ะ ตอนต่อมาด้วย roll bar พร้อมกับ rack หลังคาแบบนี้กันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไล่กันไปเร็วๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยบอกว่าอยากได้แบบไหนจริงๆมีหลายแบบค่ะ อยากได้เป็นแบบไหนเนี่ยบอกเซลล์ได้นะคะ ตัวนี้เรานำเสนอในรูปแบบนี้ให้ดูก่อนนะคะ ข้อไฟท้ายค่ะไททันนะคะ ดำแล้วก็แดงนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็คือกันชนหลังค่ะ กันชนหลังเรานะ ตัวนี้ต้องบอกว่ารองรับในเรื่องของใส่ปากนกแก้วนะคะ หรือว่าลูกบอลได้ด้วยนะคะสำหรับลากจูง หูมีค่ะสำหรับหูนะคะ เราเป็นเหลืองบ้างนะคะ แดงทั้งคันแล้วนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ ไล่กันไปยาวๆยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพลิกมาเลยค่ะ ตัวนี้นี่ช่วงยาวนะคะ signature ที่เราทำนำเสนอกันมาตลอดเลย น่ารักน่ารักเลยค่ะ โลโก้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเองนะคะ แมวนะคะ สติกเกอร์อย่างที่บอกค่ะ มีให้เลือก 20 กว่าลายค่ะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ ปรับเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของตัวเองได้นะคะ ยังคงนำเสนออะไรที่มันทำให้รถเนี่ยดูสะดุดตานะคะ สวยงามค่ะ นี่เลยยางมอนสเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กแบบนี้เลยนะคะ เนาะแบบนี้เลยค่ะวันนี้นะ วันนี้ตั้นมิตซูสายย่อนะคะมันนำเสนอในรูปแบบใหม่ค่ะ อย่างที่เห็นค่ะมาเป็นคู่นะคะ แพ็คคู่นะคะ เดี๋ยวมีอะไรมานำเสนออีก ลูกค้าคะคุณลูกค้าขานะคะ ฟังทางนี้ค่ะ เราขายตั้งแต่มิลาดนะคะ ยันไปปาเจโร่รถทุกคันเนี่ยไม่อยากให้ลูกค้าได้แบบ standard ไปเลยอะเนาะอยากตกแต่งให้แบบว่าขับไปที่ไหนนะคะ คนก็มองคนก็เห็นค่ะ อยากได้แบบไหนแต่งแบบไหนเดี๋ยวกลับมาพบกับตั้นอีกทีหนึ่งนะคะ ในคลิปหน้าวันนี้ยังไงฝากรบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมติดตามตั้นมิตซูสายย่อนะคะ เดี๋ยวมีอะไรมานำเสนออีกทีหนึ่งวันนี้เพียงแค่นี้ก่อน กราบลาคุณพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะคะกราบลางามๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ย่อค่ะย่อย่ออย่าลืมนะคะ ตั้นมิตซูสายย่อนะคะ ขอบคุณค่ะ กลับมาพบกับตั้นมิตซูสายย่อค่ะ ติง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 ตะลิงดิงดิงตะลิงดิงดิงตะลิงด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 ิงสวัสดีค่ะ